ลานะเราจะขึ้นนะพ่อเปาลบไปเลย ลบไปวะนะขึ้นยังไงนะ
โอ้ เอา
มันจะโต
ตะเลือดตะเลือด
เปา
ตะเลือดบ้าน
จะพยายามให้ออกทางนะครับก็อันตรายครับบางครั้ง
ตะเลือดบ้าน
สวัสดีครับไผ่น้อยมิ่งคุณ Channel ครับ เช้าเช้า แดดออกอ่อนๆครับ ก็มาดูกิจกรรม ตอนเช้าของเจ๊แล้วก็ ลูกชาย ครับ
บนสูง
เอออยู่นี่เอง <laughs> คือรุดคอมาเลยวะ พากันมาจะใช้เมื่อกี้นี่
โอ้เดินออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย
เฮ้ย ลุง โอ้เล่นกี่ต้มเนาะ จับเลยที เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย
ไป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 
เฮ้ย
อืม
ตามมา
พี่แต่ยังอย่างนี้อย่างนึง
ยังตามสูตรเอาเอาไปเดียว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีกแล้วอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
ไม่ได้เล่นหลายมือเลย้
โอ ยเนาะโอ้
ฝนตกมาก
มันมันเบาเบามันลื่นเบาไม่ต้องเอาขึ้นหรอก
ปล่อยเลย
กลัวคนล้มอ่ะกลัวตกนะเจ็บนะ แมงก็วิ่งน้ำหมดเร็ววิ่งน้ำหมดเนี่ย
นี่แหละเขาเล่นตรงที่ว่ามีน้ำนี่แหละ
หนีหนีออกก่อน หนีออกก่อนเร็ว
เขาเล่นตรงที่มีน้ำนี่แหละ
มีออกก่อนลูก ไม่ยังยุ่งอะไรนะเราจะขึ้นนะพ่อเปาลบไปเลย ลบไปวะนะขึ้นยังไงนะ
โอ้ เอา
มันจะตกลูกพี่โอ้มื่นมื่นมื่น
เอาหน้าบอกกัน
นั่น นั่น นั่น
เอา เอา ดึงสิละมัน
นั่น
อ่างกัน
อ่างอะไรอ่างเล่นน้ำเหรอ
อ่างเล่นน้ำน้ำท่วมเลย
โอ้น้ำท่วมเลยครับพอดีขุดขุดไว้ตอนพ่อเปาขุด กลัวมิ่งขึ้นสระไม่ได้
ใช่ ใช่
ตอนนี้สบายมาก <laughs> ขึ้นได้ทั้งข้างบนขึ้นได้ทั้งข้างล่าง
ดีแล้วจะได้หาหาดินมาถมหรอ
ขึ้นนะ ขึ้นนะ
หาดินมาถม
ขึ้นนะ
มาต่อไม่เด่น
มันมีหมดบ่ล่ะเฮ้ย
ตรงนี้แล้วอู้ลมได้ปะ
สุดยอดเลยครับ
บึ้งบึ้ง เหยียบลงไปเดียวบุบลงเป็นบ่วง
อันนี้ อันนี้
อ่า
ความเมาความม่อมของเขาครับ เขายังไม่รู้อะไรมากมายเนาะช้างเด็กเนาะ
ดูพุงดูพุง
<laughs> กินกินน้ำไม่กินนมนะ
กินนมอย่างเดียว
กินนมอย่างเดียวครับ
กินอะไรเดียวกินอะไรยังไม่ได้ถ้ากินพวกผลไม้ได้นี่ยิ่งอ้วนกว่านี่
ครับยิ่งอ้วนเนาะ
เอออ้วนทั้งนี้อีก้
โอ พี่บัวก็เจ้าชายเมลอนเนี่ย เจ้าชายบานาน่าก็ อะไรนะ เจ้าชายกล้วย <laughs> เจ้าชายกล้วยแต่ดาวนี่ก็เป็นกล้วยแล้วพี่ดาวนี่ ไป ไปไปลูกออกมาออกมาออกมา เขากินดินโป่งเขากินดินเปล่า ไม่ต้องห่วงนะครับก็ เป็นธรรมชาติของเขาครับ พอโตไปเขาก็ต้องกินโป่งครับกินดินโป่งกินที่มีเกลือแร่ครับ เนี่ยอยากเรียนอีกแล้วนะ นั่นนั่นนั่น นั่น นี่เรียนน้ำเลยนะนั่น นั่น นั่น บ่ต้องขึ้นลูกบ่ต้องขึ้นไปนู่นเลย ไปไปลูกไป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  เฮ้ยหลากำลังมวนพ่ออุ้ยนะ ถึงใจกันเนาะกำลังเนี่ย ได้ออกมาเต็มที่ครับวันนี้คือแบบ อ่าตั้งแต่เช้าเลยพาเดินออกกำลังกาย แล้วก็มาเล่นนั่นเล่นนี่วิ่งเล่นจำนี่นี่ พุ่นน่ะรถทำงานพุ่นน่ะ ฮะฮีฮีรถไปไหนนะรถงามถามว่า พวกมันครับรถไฟครับ เอารถลูกไม่ใช่รถป่าด้วยหรอกอาจัดเลย <laughs> ลอยเล่นครับหยอกเล่นนะครับ เป่าไปเลยเป่าเป่าเป่า เป่า หลบลูกหลบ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 ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอุ้ยอยากได้ล้อแม็กล้อแม็กงามดิ อุ้ยล้อแม็กงามล้อแม็กงาม
ไม่ไม่เราไม่ใช่ไอเนี่ยจะจะมาสัม มาสัมผัสกลิ่นก่อนไม่ได้
มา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  เฮ้ย เหยียบน้ำเฮ้ยอุ้ย
ไปลูกไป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 
เอาเอา เอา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  เอา
ไม่ใช่นะเล่ไม่ใช่นะเล่ไม่ใช่น้ำคือเก่าดิ โอ้ยน้าเจ้าไอ้เนาะ
มามามา
นั่นภาพเหมือนเก่าอีกแล้ว
เป็นขี้ดิน
โอ้ย
มาพี่
จะสังเกตเห็นไหมครับตอนนี้ ที่มีผ้าแดงแล้ว ผูกมูลติดไว้น่ะ เมื่อก่อนก็ผูกแม่หางดีตรงต้นนี้นะครับ ตอนที่ว่าตกเจ้ามิ่งออกมาใหม่ๆนะครับ ก็ผูกไว้กลัวแบบว่าดึงหักดึงอะไรอย่างเงี้ย นี่พุ่นน่ะพอเป่าลูกบอลมาให้เบิ้งกันนะไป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  เร็วๆมา เร็ว มาแม่หวี
ยังไม่ทันเห็น
แน่ แน่แน่ <laughs>
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วทำเชิงอยู่
ทำเป็นทำเป็น
อ่าจับจอบมาแล้วจับจอบมาแล้ว
เฮ้ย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 
อ่า
ลูกบอลลาตัวนี้ โอ้ป้ามาจะใช้ครับบอลลาตัวนี้ เอาอีกแล้ว
ใครช่วย
ช่วยอีกแล้ว เฮ้ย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 โอ้เอาแต่หน่อยแต่เจ้าเองนะฮะโอ้ยท่านี้ครับ ไม่ใช่ง่วงแล้วบ่นี่
ยัง เข้มร่างเข้มน้ำลูกบอล
ดูดู ยังมันเขิมดิ
เนี่ย เออไงลังไงลัง เออ
โอ้ยต่อไม้ลูกต่อไม้ต้นไม้ เจ้าไม่อยากเจ็บไม่เลยเจ้าอีกเนาะ
เนี่ยบนเขียวเบิ่ง ไปฟอกขุนมันก็เข้าไปมาฟอกนี่มันก็ยังเข้าไปไปกวนเขา
นั่นนั่นนั่น ฮึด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  เฮ้ย
เลยเลย
เผา
เลยตั้ง
จะพยายามไม่ให้ออกทางนะครับก็อันตรายครับบางครั้ง
เลยตั้ง ขอป้าอย่างนี้ป้ามันเบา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 
ปึ๊บ มันจะแตกบอลเนี่ยนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย เข้าไปในบ้านเปล่า เล่นดูวิ่งครับท่าวิ่ง เดี๋ยวอียังนะเห็นยังอีก
เล่นดีเนาะ เต็มหลังเลย
เอาปิดซะ เน่เน่เน่เขาย่านปิดด้วยนะ ย่านปิดด้วยนะ
มามา ดีไหม พี่ยังไม่ทันแบกใหม่มาเลย
เจ้ เพื่อนนะเพื่อนนะเล่นกับพ่อเปาครับ สนุกสนาน พ่ออ้วนคงไม่มีทันลูกบอลหรอกครับ
เขียวลบเขียว
โอ้ ยโอ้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 ยอาชบ้าเขียวฮะอาชบ้าชบ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเลยไปเลยไปเลยเนี่ยหาทางออกเลยเห็นไหมเนี่ย
มา
วนหาออกเนี่ยเขาเนี่ย
มา
ย่านย่านย่านถือครั้งนะ เฮ้ยสนุกสนานเนาะ
มามิ่ง
ช่องมือเราอาลาไม่ได้ออกได้พ่อโอ้ย ให้เราออกได้ไหมครับ เนี่ยนะ
มิ่งมาเร็ว
ไปทักลอดตัวอาลาเข้าไปข้างในแล้วก็ปิดอาลา เขาอ้วนนี่กระเป๋านี่ เอา ขี่จะของไงเหยียบขี่จะของ ออกมาออกมาลูก
ขี่ขี่เพื่ออะไร
เป่า น้ำเป่าเล่นน้ำ
โอ้ยน้ำ
เอาอันนั้นมาเบ่งออกเลยวะจอบบักจอบไหม
กูหรือวันอยู่ไหน โอ้ย
เอาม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 านี่มิ่งมา มิ่งมา เอออย่าไปดื้อบุตรอย่าขามทางไปลูกมันมาคัก ให้เจ้าใหญ่คนนี้ก่อน
เอา
เขาจะพาไปร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำอ่ะ
ไป
น้ำมันสะอาดมามาน้ำมันเป็นอย่างนี้นะครับน้ำดินมันเหลืองเนาะเออ
ตามจริงมันก็ใสอยู่
ใส่อยู่ดอก ก็มีความสุขครับเขามีความสุขพวกเราก็มีความสุขเนาะ ดูแล้ว นิ่งไม่ เครียดไม่อะไรก็ให้เขาเล่นอย่างนี้ครับ จะสร้างไม่ก็สั้นเท่าไหร่ก็
โอ้ยพันกว่าบาทพันกว่าบาท
อีอย่างก็ถือเถอะวะโมซ่านะ
ลดราคาลดราคา
โอ้ นี่ของดีเลยครับ ของผู้อ้วนจากหกพันเหลืออยู่ สองพันห้า
ตามจริงเขาขายด้วยพัน
ก็ยังใช้ไม่เก่งหรอกครับยังใช้ไม่เป็นมันก็มี ตามยิงขายพันห้า
ตามจริงเขาขายพันห้า
แต่ว่าบอกว่าลดราคาจากห้าพันเหลืออยู่สองสองพัน
แมน
<laughs> เออครับ อันนี้แซวกันเล่นนะครับ อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์ครับภายน้อยมิ่งมงคล Channel ครับ เป็นกำลังใจพวกเราด้วย ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ครับ ก็ มาเล่นกับมิ่งบ่อยๆนะ ให้คนดูมิ่งเยอะๆหน่อย <laughs> ก็เลยไม่วอนครับ อืม อ่าสำหรับความเอื้อเฟื้อต่างๆครับ อ่าคุณพี่ลีครับคุณพี่ลี อ่า คุณแม่ของ ดาวมงคลอีกท่านหนึ่งครับก็
โอ้ย
ท่านมีความรักความเมตตากับมิ่งด้วยเหมือนกันครับขอบพระคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ